เมื่อสมัยสัก 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์ PC สมัยนั้นเนี่ยที่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย มันชอบมีปุ่มที่ชื่อว่าปุ่มเทอร์โบขึ้นมา แต่ไอ้ปุ่มเทอร์โบเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เทอร์โบที่คุณคิด มันทำหน้าที่แปลกๆแล้วมันทำในสิ่งที่คนสมัยนี้หรือแม้แต่สมัยผมก็คงจะนึกไม่ออก โดยเฉพาะเรื่องการเล่นเกม คุณเชื่อไหม ว่าการมีปุ่มเทอร์โบใน ยุคสมัยก่อนบนเครื่อง PC แล้วทำให้ CPU มันเร็วขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมในหลายเกมได้ ทั้ง CPU มันเร็วขึ้น วันเนี้ย เรามาคุยเรื่องนี้กันว่า ปุ่มเทอร์โบทำไมมันถึงไร้ประโยชน์เมื่อคุณเล่นเกมสมัยก่อน วงเล็บต้องสมัยก่อนจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากัน เพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังคลิปนี้ของผมอ่ะผมต้องอธิบายในเรื่องของ CPU Family ก่อนนะครับผมเพราะคลิปนี้มันจะคุยถึงเรื่องของตัว Family ของ Intel CPU ในระดับนิดนึงเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นผมจะบอกให้ฟังว่า สิ่งที่ผมคุยอยู่ในคลิปนี้นะมันจะเป็น CPU ในตระกูล 486 DX2 66 MHz ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยมันคือลูกๆหลานๆของ CPU ตัวแรกของ Intel ที่จำหน่ายเป็น x86 อย่างจริงจังก็คือตัว 8086 นะครับ 8086 เนี่ยมันก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 4.7 MHz จากนั้นมาเนี่ยก็มีบริษัท Intel ก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมาเป็น 8088 286 386 และ 486 ฉะนั้นเนี่ย เราจะคุยถึงเรื่องของ 8086 มันอ้างอิงกับ 486 DX2 เพราะมันคือ Family เดียวกันนะ เราจะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องทีเท่าไหร่ แต่ฟังไปผมว่าสนุกนะอันเนี้ย <laughs> ต้องอธิบายถึงความ ประหลาดของคำว่าเทอร์โบใน PC สักเล็กน้อยหนึ่งนะครับ คุณคิดง่ายๆนะ ผมซื้อคอมพิวเตอร์มาคือ 486 DX 2 66 MHz ถ้าคุณซื้อคอมพิวเตอร์แบรนด์มา Packard Bell เมื่อก่อนมี Packard Bell มี Dell อย่างเงี้ย แล้วก็มี Compaq สิ่งที่คุณจะเจอคืออะไร ถ้าเครื่องนั้นมีปุ่มเทอร์โบ และคุณไม่กด มันจะมีไฟ LED เป็นจอแสดงผลอยู่ด้านหน้า PC พวกนั้น และมันจะเขียนความเร็วของ CPU ของคุณที่ไม่ตรงกับ ที่คุณซื้อมา ผมอธิบายว่าผมซื้อ 486 DX2 66 MHz มา ตอนไม่กดเทอร์โบเนี่ย มันอาจจะเหลือแค่25 12 หรือ 33 ก็ได้ แล้วแต่ว่าโรงงานจะเซ็ตมาเท่าไหร่ ซึ่งนั่นคือ CPU ทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน ที่เราควรจะได้ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มเทอร์โบเมื่อไหร่ มันจะกลับกัน ความเร็วมันก็จะดัน ไปสู่จุดที่คุณซื้อมา นั่นคือ 66 เมกะเฮิรตซ์ แปลกไหม แปลก แล้วก็จะมีความแปลกมากกว่านี้อีก ก็คือ การมีของเทอร์โบตัวนี้เนี่ย มันต้องย้อนกลับไปตอนช่วง CPU 8086 ของ Intel ซึ่งผมพูดเลยว่า ไอ้ 8086 ของ Intel เนี่ย มันคือตัวจุดประเด็นของปุ่มเทอร์โบในช่วงยุคปี 80 ถึง 2000 เลย ทีนี้ทุกคนก็ต้องเริ่มมาถามแล้วว่า มันเกี่ยวอะไรครับ กับ CPU 8086 ที่มันเป็นคุณพ่อของ 286 386 486 ที่ผมกำลังคุยอยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะเกี่ยวเยอะเลยแหละ ผมจะตอบได้เลยว่า สมัยก่อนน่ะ คุณเขียนโปรแกรมอะ CPU ตัวเลือกในการเขียนโปรแกรมในณวินาทีนั้นน่ะ สัก 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย Intel 8086 เนี่ย มันคือมาตรฐาน ฉะนั้นการเขียนซอฟต์แวร์ในสมัยก่อน เขาก็จะอิงตามมาตรฐานของ CPU 8086 นั่นก็คือเขาอิงตามความเร็วของ CPU ที่ 4.77 เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าก็คือเขาเขียนซอฟต์แวร์ตามความเร็วของสัญญาณนาฬิกา ซึ่งคุณก็คงจะตั้งคำถามว่า ก็แล้วไง ก็ถ้าผมเล่นเกมสมัยนี้ CPU ยิ่งเร็ว มันก็ยิ่งเฟรมเยอะ ยิ่งลื่น ใช่ครับ มันเป็นแบบนั้นเลย มันเป็นแบบนี้เลย แต่เพียงแต่ว่ามันผิดปกติ คือคุณต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นโปรแกรมประเภทแบบ Canon หรืออย่างโปรแกรมที่คล้ายๆกับโปรแกรมเทนนิสสมัยก่อนน่ะ ถ้า CPU คุณช้า เวลาเราเคลื่อน cursor ที่เอาไว้แบบยิงลูกปิงปองอ่ะ มันก็จะช้า แต่ถ้าเกิด CPU มีสมรรถนะที่ดีมาก เช่นมันเร็วกว่า 4.7 เมกะเฮิรตซ์ เพราะคุณต้องนึกนะว่า 286 386 486 เนี่ย อย่าง 486 ที่ผมอธิบายเป็นตัวอย่างเนี่ย มันมีความเร็วต้อง 66 เมกะเฮิรตซ์ นั่นหมายถึงว่าคุณแค่ขยับเมาส์หรือ cursor หรือคุณจะเล่นเกมอะไรก็ตามในนั้น speed มันจะทะยานขึ้นเป็น 10 เท่าจากความเร็วสัญญาณนาฬิกาที่มันเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าคุณไม่สามารถเล่นเกมอะไรได้เลย เพราะมันโคตรเร็ว เร็วไม่พอมันผิดปกติด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนเกมสมัยใหม่ที่ว่าเฮ้ยแม่ง CPU เร็วแล้ว เฟรมลื่นไม่ใช่ครับสมัย หรือถ้าจะให้อธิบายเข้าใจให้มันง่ายกว่านี้ก็คือเหมือนคุณเล่นเกมอะแล้วคุณกด forward ค้างไว้ตลอดเวลาคุณกดเร่งความเร็วอะ เกมก็จะเร็วแบบที่คุณแบบไม่สามารถจะรับรู้เลยว่าอะไรมันคืออะไร และถ้าเกิดยังนึกไม่ออกอีก ผมก็ขอแนะนำให้คุณไปใช้เทรนเนอร์หรือ โปรแกรมโกงอะนะ ของเกมไหนก็ได้และไอ้เกมในส่วนของตัวโปรแกรมโกงอะมีให้เพิ่มความเร็วของเกมอะแล้วคุณก็เพิ่มความเร็วสัก 20-30 เท่า เกมก็จะเร็วจนคุณเองก็นึกไม่ออกเลยว่าแบบคุณเล่นยังไงกับมัน เนี่ย ตอนเล่นเกมสมัยก่อนเนี่ยประเด็นเยอะ แม้แต่ความเร็วของ CPU มันก็ยังมีผล ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเล่นเกมในสมัยก่อน พอมันช้าคือ CPU มันช้า มันก็จะพอเล่นได้ แต่การว่าพอ CPU แม่งเร็วมากเล่นไม่ได้ และซอฟต์แวร์หลายๆตัวเนี่ย ที่รัน อยู่บน DOS สมัยก่อนเนี่ยเขาก็อิงตามความเร็วนาฬิกาของ 8086 เช่นเดียวกัน ทีเนี้ยพอผู้ผลิตอ่ะมันเริ่มเห็นแล้วว่าการที่ Intel อ่ะทำ CPU ที่ประสิทธิภาพดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันดันไปส่งผลร้ายกับซอฟต์แวร์หรือเกมสมัยเก่าๆ แล้วคุณต้องคิดนะ ว่าคุณสมัยก่อนเนี่ยการได้มาถึงซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะไปกดที่ Microsoft Store ไปกดที่ Steam Store แล้วก็โหลดมาได้เลยนะ ซื้อมาอย่างแพงและก็ต้องใช้ให้คุ้มหรือซื้อเกมมาก็ต้องเล่นกันจนฝ่าแบบ โลกแตกอะ ทางผู้ผลิตน่ะเขาก็เลยแก้เกมกันง่ายๆด้วยการแบบถ้า CPU เร็วและเกมแม่งโอเวอร์เร็วกว่า ที่ควรจะเป็นไปเราก็ปรับลด CPU ซะ โดยการทำให้มันเริ่มต้น ด้วย low ที่มันช้าๆก่อนกดปุ่มเทอร์โบเช่นผมซื้อ 66 เมกะเฮิรตซ์มา คุณเปิดเครื่องมาเลยคุณได้ 25 ก่อน คุณค่อยกดเทอร์โบแล้วคุณได้ 66 เพื่อใช้งานเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งผมมองว่าไอ้คำว่าปุ่มเทอร์โบเนี่ยมันเป็นเรื่องการตลาด เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ควรปุ่มเทอร์โบอ่ะมันควรเป็นปุ่ม slow มากกว่า ก็คือพอเข้าใจว่าแบบ เล่นคอมสมัยก่อนเล่นเกมเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานนี้แหละมีอะไรแปลกๆให้เราเล่น ก็คลิปหน้าผมเข้ามาอธิบายต่อแล้วกันว่าจะมีอะไรแบบแปลกๆสมัยก่อนให้คุยกันอีก ขอบคุณมากครับ